อรุณสวัสดิ์ครับพี่ๆทุกท่านครับในช่อง Facebook แล้วก็ YouTube ของทรัพย์ศิริ Online นะครับ ก็เดี๋ยวอัปเดตสินค้า สอง ตัวนะครับที่จะขึ้นในวันอาทิตย์เช้าวันนี้นะครับก็คือจะเป็นสติน สองหกศูนย์สอง แล้วก็สติน สองหนึ่งศูนย์สอง นะครับเป็น ยี่สิบหก แล้วก็ ยี่สิบสี่ นะครับส่วนตัว Echo ตัวเนี้ย ก็มีพี่ที่ช่อง YouTube โทรมาปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้มันไม่สวยแล้วครับเดี๋ยวจะทำให้สวยนะครับพอดีเขาบอกว่าเขาอยากได้เครื่องตัดหญ้าที่ตัด ได้ตลอดทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยหยิบตัว Echo ให้นะครับเดี๋ยวทำให้พี่เขาแจ๋วๆเลยนะครับ ก็ถังมันแตกเราก็จะเปลี่ยนถังเก็บสี นะครับส่วนเครื่องนี่ปึกอยู่แล้วนะครับ อ่าต่อก็จะเป็นสตินนะครับสติน สตินนี่เป็น แบรนด์ของชิบูล่านะครับจริงๆชิบูล่าเป็นเป็นผู้ผลิตให้นะครับชิบูล่าจะผลิตให้สองแบรนด์ก็คือ Honda กับสตินนะครับ Honda ในยุคแรกๆครับสังเกตดูว่า น็อตเนี่ยมันจะเป็นตัวแบบนี้ ครับน็อตน็อตจีบน็อตดาวแบบนี้ครับ นะครับ น็อตหัวจีบอะนะครับ ก็พอ เอ่อหลังสตินหยุด การสั่งออเดอร์ชิบูล่าก็ผลิตเครื่องตัวเองออกมาอยู่พักหนึ่งนะครับ ก็คือเล่นได้หมดครับจะเป็นสตินหรือชิบูล่าหรือ Honda คืออันเดียวกันนะครับ ก็จะได้รอบที่จัดน้ำหนักที่เบานะครับรอบจัดนะสติน ในภายใต้การทำของชิบูล่านี้รอบเขาจะจัดดีนะครับ และได้น้ำหนักที่ค่อนข้างเบา เบาเลยทีเดียวนะนี่หาง นะครับ อ่าสองหกนี่จะขายอยู่ที่ สามพันแปดร้อย นะครับส่วนสองหนึ่งนี่เราจะขายที่ สามพันสี่ร้อย นะครับรวมส่ง แบบโอนสตังค์ถ้าเกิด ถ้าเกิดเก็บปลายทางก็บวกเข้าไปตัวละสองร้อยนะครับของแถมวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมีเรื่องของใบมีดนะครับมีบางหญ้ามีสายสะพายแล้วก็ชุดเครื่องมือนะครับส่วนกระปุกผสมน้ำมันยังไม่เข้ามานะครับเราก็ยังไม่ได้แถมนะครับ ใครที่มองหาเครื่องตัดหญ้าญี่ปุ่นน้ำหนักเบารอบจัดๆนะครับ ตัดงานได้ทั้งวันก็นี่นะครับเรียนเชิญครับสติน ตอนนี้มัน <coughs> มันยังอยู่ในขั้นตอนการล้างนะครับเดี๋ยวแตะหน้าจอสิสว่างขึ้นไหม อ่ามันยังไม่สวย นะครับยิ่งตัวนู้นน่ะ ดูไม่ได้เลยนะมันไม่สวยเห็นไหม แต่เดี๋ยวพอทำขึ้นมามันจะคนละแบบเลยนะครับ อันนี้เราแช่น้ำยาทิ้งไว้ละ เดี๋ยวเรา ก็ล้างแล้วก็ผ่าทำนะครับตัวสองหกค่อนข้างใหม่นะครับถังจะสีขาวๆแต่ตัวนี้ก็สวยเหมือนกันนะมันไม่ใช่ว่าขี้เหร่นะมันยังมันเป็นคราบสกปรก นะครับ ตัวสองหกผมว่าค่อนข้างสมบูรณ์เพราะว่าดูนวมดูแฮนด์นะครับ ค่อนข้างสวยนะครับ คันเร่งแบบนี้หลายท่านมันค้างได้แล้วก็ ป๊อกแป๊กได้นะครับถ้าท่านอยากป๊อกแป๊กท่านคลายตัวนี้ออกให้มันหลวม มันจะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กได้ แต่ถ้าขันแน่นมันก็จะเร่งค้างได้นะครับอันนี้ได้สอง สองแบบ ลองดูนะครับอัปเดตสองตัวนี้นะครับสำหรับใครที่ยังมองหาอยู่แล้วก็ อยากได้สเปคอย่างที่เรียนมาตั้งแต่ต้นก็คือน้ำหนักเบารอบจัดก็ลองพิจารณาดูครับสตินครับน่าเล่นครับสวัสดีครับ